กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เป็นกิจกรรมที่เด็กๆ ได้มีการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายอย่างอิสระ ตามจังหวะพื้นฐานช้าเร็ว โดยใช้เสียงเพลง คำคล้องจอง เสียงปรบมือ หรือจังหวะจากเครื่องดนตรีมาประกอบการเคลื่อนไหว เช่น แทมบูรีน เป็นต้น เด็กๆ จะได้สนุกสนานร่วมกับเพื่อนๆ และครูค่ะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กได้แสดงออกทางด้านอารมณ์ ความรู้สึก ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และจินตนาการในการสร้างสรรค์ผลงาน โดยใช้กิจกรรมศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพ การเล่นกับสี การปั้น การประดิษฐ์ การฉีกปะ หรือใช้วิธีการอื่นๆ รวมถึงช่วยฝึกในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็กให้แข็งแรงอีกด้วย กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้เด็กพัฒนาทักษะการเรียนรู้ ได้รับประสบการณ์ตรงจากหน่วยการเรียนรู้ต่างๆ เด็กได้ฝึกการทำงานและเล่นร่วมกันเป็นรายบุคคลและเป็นกลุ่ม กิจกรรมมุ่งฝึกให้เด็กมีโอกาสในการฟัง พูด สังเกต สำรวจ คิดแก้ปัญหา ใช้เหตุผล และฝึกปฏิบัติ เด็กจะได้รับความคิดรวบยอดในหน่วยที่เด็กๆเรียน เช่น หน่วยของเล่นของใช้ เด็กจะได้ฝึกการจำแนกของเล่นของใช้ภายในชั้นเรียนร่วมกัน ตัวอย่างกิจกรรมที่จัดให้กับเด็กๆในชั้นเรียน เช่น กิจกรรมการสนทนา กิจกรรมอภิปราย เล่านิทาน การสาธิต และการทดลองเป็นต้น กิจกรรมการเล่นกลางแจ้ง เช่น การเล่นเครื่องเล่นสนาม การเล่นกับอุปกรณ์กีฬา เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของกฎกติกา พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก กล้ามเนื้อมัดใหญ่ และการประสานสัมพันธ์กันระหว่างมือกับตา การรู้จักแบ่งปัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และเกิดความสนุกสนาน ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้จัดให้กับเด็กได้มีโอกาสเล่นนอกห้องเรียน ร่วมกับเพื่อนและครู เพื่อเป็นการออกกำลังกาย กิจกรรมการเล่นตามมุม เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กได้เล่นตามมุมประสบการณ์ เช่น มุมหนังสือ มุมของเล่น มุมบ้าน มุมบล็อก ทั้งยังฝึกให้เด็กรู้จักการเก็บของเข้าที่หลังเลิกใช้ กิจกรรมเกมการศึกษา เป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาในด้านสติปัญญา มีกฎกติกาง่ายๆ เด็กสามารถเล่นคนเดียว หรือเล่นเป็นกลุ่มได้ เกมการศึกษาช่วยให้เด็กรู้จักสังเกต จับคู่ เปรียบเทียบ เกิดความคิดรวบยอดเรื่องต่างๆ เช่น จำนวน สี รูปร่าง ประเภท และความสัมพันธ์เกี่ยวกับพื้นที่ ช่วยให้เด็กเกิดความเข้าใจเชิงนามธรรมในรูปแบบของการ์ดเกมมากยิ่งขึ้น เช่น เกมภาพตัดต่อ เกมจับคู่ภาพกับเงา เกมจับคู่ภาพจำนวนตัวเลขไทย
เด็กจะได้เล่นหมุนเวียนกันในแต่ละกลุ่ม